สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ เอ็ม จี สาม เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ สองหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาท ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ เอ็ม จี สาม เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด รถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ ไมล์วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายบลูเบอรี่นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ เลขไมล์ สองหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งน้อยนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ รับประกันนะคะ บอดี้ให้เลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะ รับประกันไมล์แท้ค่ะ ไมล์สองหมื่นหายากมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ไมล์เยอะกว่านี้นะคะ รถสวยค่ะ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องเดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์พันห้าร้อยค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เอ็ม จี สาม เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์ สองหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ